นะครับ แนะนำวิธีนะครับ วิธีนวัตกรรมใหม่ในการกรอกน้ำ
<laughs>
แต่ไม่ต้องยกขวดครับ
ไม่ต้องยกขวด
นะครับ
เพราะตรงนี้มันสั้นเนาะ ก้านที่มากับเครื่องอ่ะ
กว่าจะเต็มขวดครับ
เออ
นวัตกรรมนะครับนำไปใช้ได้ครับ
นี่อุปกรณ์ใกล้มือ
กว่าจะคิดค้นได้ครับ ภรรยาใช้ตั้งนาน
<laughs>
นี่นะครับ
ต้องให้ประโยชน์จากกับคุณภรรยาใช่ไหมคะ
องศาได้ครับ ไม่มีขวด
อ๋อ อันนี้คือหลอดเนาะ
นะครับ ปรับองศาได้ ก็นำขวดมาแล้วก็ตั้งองศาครับ สะดวกสบายครับ แล้วก็กดเลยครับ
<laughs> ปกติก้านมันจะอยู่แค่นี้นะ มันจะลงไม่ถึง
ครับ
เราก็ต้องจับขวดยกขึ้นใช่ไหมคุณครู <laughs> นี่เราก็ต่อเลย โอ้ย ไอเดียดีมากๆ ขอบคุณนะคะที่มาแนะนำ คือหลอดกาแฟทั่วไปอะเนาะ
เห็ดนะครับ
เลิศ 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 เยี่ยมค่ะ